สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 21 มีนาคมค่ะ เฟดประเมิน GDP และเงินเฟ้อสหรัฐสูงขึ้น แต่คงประมาณการ dot plot ปี 2024 ลดดอกเบี้ย 3 ครั้ง เท่าเดิม Dovish Meetings เท่ากับ Bullish Markets ผลประชุมธนาคารกลาง BOJ และเฟดดอกเบี้ยญี่ปุ่นขึ้นแล้ว ดอกเบี้ยสหรัฐใกล้จะลง ดูเหมือนสวนทางกัน แต่ทั้งคู่ถูกตีความไปในทางผ่อนคลาย ขับเคลื่อนวิญญาณกระทิงกลับมาเข้าสิงตลาดการเงินโลกอีกครั้ง หุ้นสหรัฐบวกทุกดัชนีหลัก S&P 500 ทำ New All Time High เหนือ 5,200 เป็นครั้งแรก Animal Spirits หนุนหุ้นขนาดเล็ก Outperform ตามที่เราคาดไว้ ยิวแท้จริงดิ่งลง ทิป 10 ปีร่วงหลุดระดับ 2%ล่าสุดเคลื่อนไหวแถว 1.92% ดอลลาร์อ่อนค่า Dollar Index ลงมาใกล้ 103 ทองคำทะลุ 2,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์ บิตคอยน์ฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบ 68,000 เหรียญ ตลาดเอเชียบวกสดใสเช้านี้ นิกกิ 225 พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกแรงเฉียด 2%สรุปว่าเราได้ผลลัพธ์จาก FOMC เป็นที่น่าพอใจ ใครจะปรับพอร์ตอย่างไรเชิญถามได้ในรายการนะคะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันค่ะ SET Index ปิดไปที่ 1,373.18 จุด ลบ 0.67% มูลค่าการซื้อขาย 54,666 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแรงซื้อต่างชาติหดหาย นักลงทุนกังวลการประชุมเฟด ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 54,299 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.25%ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 36 บาท 17 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างวันเงินบาทไม่มีปัจจัยใหม่ ตลาดรอดูผลประชุมของเฟด ส่วนในฝั่งของเอเชียเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกโดยได้รับปัจจัยหนุนจากการที่นักลงทุนยังคงขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,079.69 จุด บวก 0.55%ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันวสันตวิสุวัต ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 400 จุดในวันพุธ หลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ย และยังคงส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจำนวน 3 ครั้งในปีนี้ ดาวโจนส์ปิดที่ 39,512.13 จุด บวก 1.03% S&P 500 ปิดที่ 5,224.62 จุด บวก 0.89% และ NASDAQ ปิดที่ 16,369.41 จุด บวก 1.25%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันพุธ โดยถูกกดดันจากการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มสินค้าหรูหรา ขณะที่นักลงทุนชะลอการเข้าลงทุนล็อตใหญ่ เพื่อรอดูผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด CC40 ปิดที่ 8,161.41 จุด ลบ 0.48% DAX ปิดที่ 18,015.13 จุด บวก 0.15% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 737.38 จุด ลบ 0.012%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ย และยังคงส่งสัญญาณว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจำนวน 3 ครั้งในปีนี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทกซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป 2.14% ปิดที่ 81 ดอลลาร์ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์น้ำมัน ขณะที่นักลงทุนซึมซับผลการประชุมของเฟดหลังจากที่เฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 1.64% ปิดที่ 85 ดอลลาร์ 95 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันพุธก่อนที่ตลาดจะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดโดยตลาดทองคำนิวยอร์กปิดทำการซื้อขายก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนบวก 0.06% ปิดที่ 2,161 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ